เขาอยู่ประตูฝั่งนู้นนะฮะ นี่ไงโดน ไปไหนล่ะ เอาละครับผม วันนี้เราจะไปเล่น Oni นะครับผม เล่นใน ร่างใหม่เลยครับผม โอเคครับผม เราไปหาเซอร์กันเลยครับผม เราเอา perk คุมเครื่องมานะครับ แล้วก็ไปทางคุมเครื่องนะ เพราะว่าเซอร์ชอบอยู่แถวนั้นนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Mori นะฮะ โอ้โห กระตุกจัดเลยนะเมื่อกี้ นี่ไง เจอ เจอแล้วครับผม โอเคครับผม ข้ามด้วยความเจ็บปวดครับผม นี่ครับผม ตีเอาเลือดครับผม โอ้โห กระตุกจัดเลย โอ้โห มันเล่นอย่างนี้ว่ะ ได้เลย มาไม้ครับผม step step back ไปหนึ่ง step ครับ นี่ไงครับผม อ่า โอเคครับผม แล้วก็ อุ้มเลย อ้าว ไปไหนละ อยู่ไหนครับ โอเคครับผม ไปเลยครับผม แสดงว่าพวกนั้นอยู่ใกล้กันนะฮะ เพราะว่าไม่เห็น perk บาร์บีคิวไม่เห็นเลยครับ โอ้โห ปั่นล่อหรือเปล่า โอเคครับผม เหมือนมีจะจะมีคนช่วยครับผม ไปทางนี้ฮะ เราไปอีกทางหนึ่งครับผม ไปไล่เก็บเลยฮะ ข้ามไปแน่นอน โอเคครับผม ยังยังยัง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกนะ กระตุกนะ นี่ไง อะไรครับผม เขาปั่นเสร็จไปครึ่งหนึ่งนะฮะ อุ้ย ไม่มีห้องวีว่ะ โอเค ไม่เป็นไร โห แปลงร่างเลยครับผม โอ้โห กระตุก แปลงร่างแบบกระตุกจัดเลย โอเคครับผม พุ่งไปครับผม ยังยัง นี่ไงครับผม โอ้โห อุ้มเลยครับผม เราเล่นไปอุ้มไปเลยนะ แต่ว่าเราจะเสียข้อเสียก็คืออ่าอตินะครับผม อติของเราจะยกเลิกนะฮะ เราต้องเก็บเลือดใหม่เพื่อชาร์จให้เต็มนะฮะ อ่า เราไม่เป็นไรครับผม เราเก็บเลือดใหม่ได้นะฮะ เมื่อกี้บาร์บีคิวไม่ค้นพบนะฮะ นี่ไงมีคน เราโดนพังโทเทมไปนะฮะ แล้วก็กระทืบเลยครับ มีคนไปช่วยแล้วครับ นี่ฮะ ย่องอยู่ ย่องเหรอ ฮะ ไม่เนียนนะ ไม่เนียนนะ อ่าฮะ ข้ามไม่ได้ ได้เลย ช่วยดิครับ ข้ามด้วยความเจ็บปวดครับ ลมไม้ดิครับ โอเคครับผม แล้วก็แปลงร่างเลยครับผม โอเคครับผม โอ้โหเราหันไปนิดเดียว ได้เลย ข้ามหน้าต่างเหรอ ได้ดิ กันไว้อ่ะเออกันไว้อ่ะ โอ้โห อืมโค้ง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 อติหมดแล้วครับผม ได้เลยได้เลยไอเสื้อฟ้าใช่ไหม ฮะ ไอเสื้อฟ้าใช่ไหม อ่าเปไม้ได้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ข้ามไม้ไปก่อนนะ เราไว้เล่นที่หลังนะ เขาจะได้ปีนไม่ได้ฮะ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับ นี่ไง โดนไปดิครับผม เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรล่ะ ฮะ คนนี้ไม่ไม่มองหลังนะเมื่อกี้ เหมือนเขาไม่ลองมองหลังนะ โอเคครับผมเก็บเลือดครับ เขาอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเพราะว่าเออผมเห็นแถวแถวๆนี้แหละครับ เห็นเขาอยู่ใกล้ๆเลย เก็บเราเก็บเลือด ไปใกล้ไปหนึ่งสเต็ป โอ้โห ได้เลยฮะ ข้ามด้วยความเจ็บปวด ผมตั้งใจเล่นหน่อยนะ เพราะว่าเออมันเล่นยากมากเลยนะครับ อยู่ไหนวะ โอเคครับบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระตุกจัดเลย เออ เออได้ได้ได้เล่นอย่างนี้ได้นะได้นะ ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจัดให้ นี่ไงโดน ผมรู้นะว่าวิ่งไปทางนี้ ไม่มีไม้อ่ะไม่มีไม้อ่ะ โอ้โหหลุดง่ายจาก เขาไปทางนู้น โอเคเราไปประตูนู้นครับ โอเคครับผมไปครับ เช็คประตูเลยครับผม อุ้ยติด นี่ไงอยู่นี่ไง เล่นโค้งเหรอ โอ้โหเดี๋ยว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 กระตุกนะ สเต็ปเยอะว่ะ แต่ละคนสเต็ปเยอะนะ ข้ามไม่ทัน ไม่มีไม้เล่นจ้า เล่นตรงนี้เหรอ ได้ดิ ได้ดิ โอเค กระทืบไม้ครับ นี่ไง อุ้มเลยครับผม เขา phase ท้ายเลย phase สองวะเนี่ย น่าจะ phase สองนะ นี่ไง เขาอยู่ประตูฝั่งนู้นนะฮะ นี่ไงโดน ไปไหนล่ะ เขาออกประตูไปหนึ่งคนครับผม เนื่องจากความกลัวครับผม <laughs> ดิ้นสิลูก ดิ้นสิลูก ดิ้น ดิ้น <laughs> ดิ้นดิ โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม รอดไปหนึ่งฮะ อย่างน้อยเราก็เก็บสามนะครับผม อ่า เก็บสามมันก็ถือว่าชนะอยู่นะ ไม่ได้โมลีใครเลยนะ เพราะว่ามีแต่คนไม่ถึงเฟสสามเลยนะฮะ แล้วคนที่เฟสสามอ่ะก็เขาก็ปล่อยตายนะครับ อ่า มี มีเอ่อยูอีนะฮะ ที่ อ่ารอดไปครับผม ซึ่งผมไม่เจอเขาเลยนะฮะ อ่า ก็จบไปกันที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Oni อ่า Mori นะครับผม เป็นไงกันบ้างนะฮะกับ อ่า Oni นะครับผม skin ใหม่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ skin ใหม่นะ เขาเรียกว่าเป็น มัน skin มานานแล้วแหละ แต่ว่าเออผมเพิ่งซื้อ skin ใหม่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้าฮู้